บ้านมันก็คือบ้านสิให้ไปยู่ไกลปันไดสุดท้ายก็ต้องหาทางอันอวยขึ้นเมื่อต่อให้ไปยู่ในห้องแอร์บ้านหลังรูหลาแต่ก็ลืมที่นอนเก่าๆห้องนอนเก่าๆคัวไฟเก่าๆเถียงหน้าห่างๆยู่บ้านเฮาบรไดอกต่อให้มันบงงามหูงามตาบหลูหลาบบเรียบร้อยบ้านมันก็คือบ้านเป็นพื้นที่เก็บออมความทรงจำความผูกพันมาแต่น้อยเป็นพื้นที่โอบกอดความรู้สึกสุกเศร้าเหงาปวง จุดเริ่มต้นของความมุศึกฮักหรือเกียดดีใจหรือทุกข์ท้อสมหวังผิดหวังเริ่มต้นอยู่ตรงนี้มันคือบ้านเฮาไงครับบ้านที่พึ่งพาธ,ธรรมชาติใส่ชีวิตสุขทุกตามต้นทุนชีวิตบากบั่นอดทนสู่ชีวิตติดดินบ่ออกจากบ้านกับโบมีนาทีการงานหลูหลา บอมีโอกาสกระแล่นคนซอกหาบอมีรถบ้านที่ดินกระตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงินอดแน่อิ่มแน่มาเฮ็ดมาสัางหาสุขให้โตเจ้าของแล้วกับคนทางบ้าน ปัญหาต่างๆมากมา,กมายผ่านมาทักทายอยู่เสมอส่วนแต่หลายคนกรผพานมันมาได้เทือแล้วทเทือเล่าความฝันความหวังคือสิ่งที่ไทยบ้านเฮาหอบติดโตไปน้ำไปสานต่อกอฝันใสําเร็จย่างใจคนหวังเพราะเฮาสุคนเป็นความหวังของครอบครัวเป็นความหวังของหมู่บ้านและเป็นความหวังของประเทศเฮาสุคนมีคา่าดูถูกเจ้าของเป็นเด็ดขาด ความสิ้นหวังมันเกาะกลุมหัวใจสุผูสุคนได้ตลอดเวลาแต่อย่างน้อยเฮาก็หาแนวเฮ็ดแนวแก้ให้ความท้อแท้ท้อถอ,อยในชีวิตมันหายไปป่านใบไม้แห้งล้นลุ่งดินพัดเป็นใบเขียวต้นไม้พัดใบเพื่อเติบโตสัตว์ปางชนิดหลอกขาเพื่อเติบโตส่วนคนเฮาใส้ชีวิตเพื่อเติบโต เ้นทั้งชีวิตในอดีตเป็นครูสอนเป็นบทเรียนความเจ็บช้ำเสยดในห้าแข็งแกร่งขาบน้ำตาห้อยยิ้มเสียงหัวขวญที่เคยผ่านมาสิบอกเขาว่าชีวิตต้องก้าวย่างตามทางไปจังใดอันใดเฮ็ดแล้วบ่ดีบ่มักบ่สบายใจเฮาบ่เฮ็ด เขามีชีวิตบอ่อตังจากค้นทั่วไปสุขได้ห้องให้เป็นมีความเป็นไทยบ้านที่ปรับโตเปลี่ยนแปลงใส่ชีวิตตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปโหยหาความสุขในอดีตและอนาคตพยายามเปลียให้เจ้าของมีความสุขอยู่สูมือสูเว้นแต่ความสุขที่หลายคนแหลนบนนำหามันอยู่ใสกันแน่มันอยู่ทึงตึกสูงเสียดฝ้ากลางเมืองหรูหราหรืออยู่ที่ใจของเขาเอง สุขแต่ละคนบ่คือกันสุขของไทยบ้านเฮาอาจบริเคตให้คนอื่นมีความสุขนำํำเพราะความสุขที่แตกต่างกันก็เฮตให้วิถีที่แตกต่างในเมืองกับกลางทงหน้าปลาเข่ามันต่างกันแมนยูวาลายค้นห่วยหาการขึ้นถินฐานบ้านเกิดแต่ด้วยภ้าละนาทีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปเฮตในคนออกจากบ้านไปเป็น10บ0ปีกับบอทันได้กลับเมืองบ้านอยู่ ราะว่าอีหยังสิเปลี่ยนไปไกลปันใด้โดนปันใดไทยบ้านก็คือไทยบ้านยังหากินหาอยากพึ่งพาธรรมชาติพื้นให้พื้นหน้าป้าเขา่าอาจสิเปลี่ยนไปตามระบบนายทุนแต่มันบบได้หายไปใส่สุคนปรับเปลี่ยนการใส่ชีวิตให้เจ้าของอยู่ในยุคสมัยใดยูแม้ว่าภาพในอดีตมันค่อยๆเลื่อนหายไปห,าไปหลายสิ่งหลายอย่างสําหรับบ้านเฮาจังใดมันก็คือบ้านเฮาสิสุกสิทุกสิบ่ํารวยหรูหราแต่หลายชีวิตก็หอบเอาความหวังกลับมาพึ่งพาพื้นดินบ้านเกิดกลายเป็นปลาย ทางไปฝันยุคแล้วยุคเล่า